สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม มื้อนี้วันที่หนึ่งเด้อพี่น้องหนึ่งมิถุนายนนะครับ มื้อหวยออกนะครับ เราอยู่ที่สำนักงานด้านบ้านสวนศิลปินอีสานครับพี่น้อง เฮามาเช็คระบบนะครับไฟนะครับไฟพอดีไฟมันมีปัญหาไฟเลี้ยวมีปัญหาครับตอนที่เปิดตู้หมุนนะครับมันไปขูดกับสายไฟนะครับสายไฟลีสายไฟเลี้ยวนะครับจานต้อมก็เลยได้เปลี่ยนสายใหม่นะครับแล้วก็ฟิวส์ขาดนะครับเลยได้รื้อระบบไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกไฟหน้ารถใหม่เบิดครับพี่น้องเอาเบิ่งทะเบียนรถเลยครับแปดห้าเก้าหกสองกำลังรื้อแดดร้อนๆครับสิถอยเข้าไปในโดมกับบ่ถอยนะครับดักดักดัก <laughs> เออตัวเก่ามันอยู่ไสตัวเก่าที่ถอดออก
พ่อเด่นถุงถุงของมันเอาไปเสียพ่อ
อยู่หัวรถบ่เบิ่งหัวรถดู
ถุงของอหย่างจักเหลียวบ่ฮู้นำแล้วถอดตัวเก่าอยู่ใส่กัน
ก็ได้ให้พ่อออกไปซื้อตัวดีเลย์ใหม่นะครับเพราะว่าเราจะเดินทางมื้อแลงมันสิบ่มีไฟนะครับไฟทั้งไฟเลี้ยวทั้งไฟหน้ารถระบบวงจรไฟมันเสียหายเบิดเลยนะครับหลังจากที่เปิดตู้มื้อวานตู้หมุนมื้อวานแล้วก็สายมันขาดมันช็อตกันนะครับอันนี้อินทผลัมนะครับออกลูกออกผลครับพี่น้องอันนี้เป็นน้ำเป็นน้ำบาดาลเจาะบาดาลเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ครับขึ้นมาลดมันสิยามมื้อเว็นมันสิขึ้นมาเองครับผมเราก็เปิดแค่เบาๆนะครับใส่ปุ๋ยเรียบร้อยฮะออกผลแล้วแม่นหยังอีกเด้อาเต้คำก้อน อึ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 โดดใส่กูอีก
เสียบฟิวให้ไปนี่
คิวตัวนี้เด้อนี่
เสียบไป
เอาแล้วคิวอยู่ใส่
ฟิวไอ้ไฟลีไฟเอียงนี่
เออกับตัวเดียวนี่ล่ะนี่
พ่อถอยรถเขาอั่นโดมเนาะ ฮ้อนทั่วไป
เบิดนี่คายน็อตออกน็อตอยู่ใส่เบิดนี่
ตู้ซับถอดออกบ่ล่ะพ่อ
ถอดออก
เด้ เดี๋ยวไปใส่รถกระบะ
มา
วันนี้เขาต้อนอันนั้นให้บ่ ต้อดอก
บ่เหลียวมันสิขับไว้เหลียวก็เพิ่นก็ต่อแต่ละพงเก่าให้
เด้ อ๋อบ่ให้เพิ่นต่อไปให้มา พอดีมื้อเช้านะครับให้พ่อไปล้างแอร์ ล้างแอร์รถสิบล้อรถแห่เฮานี่ล่ะแอร์มันตันนะครับ ก็เลยให้เขาถอด ถอดเครื่องเสียงหน้ารถ ออกให้นำพอดีเอารถไปติดเครื่องเสียงในรถอีกนะครับ อ่อนแดดพี่น้องเอ้ย
ลองไปดีก็เปิดตัวนั้นตัวหน่อยหนึง
บ่ติด ตัวท้ายอาจจะติดแต่ว่าตัวอั่น หมู่บ้านนี่ ตัวไฟเบรกมันติดอยู่เด้ ไฟเบรกติดอยู่แต่ว่าไฟเลี้ยวบ่ติด
ไฟถอย
ไฟเบรกมาแล้ว
ไฟลีเนี่ยไฟลีเนี่ย
บ่ติด
ไฟลีคือปกติ พ่อลองใส่เกียร์ถอยบ้างนี่ ไฟถอย
เราได้ยินบ่ล่ะ
ได้ยินครับ
ถอยไหม
ใส่เกียร์ถอย มันคือมาตูดตูดตูดจน
ใช่แล้วครับพี่น้อง
มันคือมาดักตอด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 
ขี้ดื้อทั้งสาม กำลังเช็คครับ พี่น้อง ก็สิได้ถอด ตัวอย่างแล้วก็ไปหาซื้อมาติดใหม่นะครับพอดีมื้อแลงเราสิเดินทางไปสกลนครนะครับเราต้องเช็ค ให้มันเรียบร้อยนะครับถ้าบ่เช็คบ่ได้บ่มีไฟเบรกบ่มีไฟเลี้ยวบ่มีไฟหน้านี่รถเดินทางบ่ได้เลยครับ แฮ่งเล่นตอนเช้ามื้ออื่นนี่วันที่สองนี่สามงานครับพี่น้อง นะครับเช้าบ่ายแล้วก็กลางคืนนะครับ เอาฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจ นะครับผมให้กับทีมงาน นะครับที่ อยู่เบื้องหลังหรือเบื้องหน้า นะครับฝากเป็นกำลังใจให้นำแน่ก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวให้คุณพ่อ เอ่อกับทีมงานนะครับไปหาซื้ออุปกรณ์ เสริมแต่งอุปกรณ์ที่มันขาดพวกเป็นฟิวส์พวกเป็นอิหยังนี่มาใหม่ก่อน นะครับผมแล้วเสร็จจากนี้ก็สิเดินทางมื้อแลงนะครับช่วงดึกๆนะครับแล้วเราต้องเฮ็ดให้มันแล้วก็สิได้ย้ายรถเข้าไปในโดมก่อนนะครับพี่น้อง ให้มันได้ อยู่ในร่มนี่ครับพอดีมื้อเช้านี้พากันย้ายออกมานะครับ เอารถออกมานะครับอันนี้สิได้ย้ายเข้าไปอยู่ในร่มไปเฮ็ดในร่มพู้นล่ะ นะฮะโดมนะครับอยู่ในนั้นก็สิเป็นเวทีเครื่องเสียงนะครับกองอยู่นั่นกับโต๊ะเก้าอี้นะครับที่รื้อออกจากร้านเก่า อยู่ศิลปินอีสานขอนแก่นนะครับได้รื้อออก นะครับ เอา
ใส่เกียร์ถอยลองเบิ้ง
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยว ตีดตีดตีดบ่
มันก็มาตอดตอดตอดเลย
ตอนตกฟังอยู่นั่นมันได้ต่อเขาว่าอยู่ดากนี่น่ะ
ไปกับว่าไปมันก็มาตอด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 ไฟรีมาแล้ว ก็ตอดตอด
เอาแค่นี้แหละครับพี่น้องครับขอบคุณและสวัสดีครับ